บอกว่าเป็นฝ่ายธรรมะแต่พฤติกรรมลักเล็กขโมยน้อยครั้งแล้วครั้งเล่า ฆ่านางซะ
นายหญิงนายหญิงช้าก่อนช้าก่อน นายหญิงฟังข้าพูดให้จบก่อนนะ
เจ้าอยากพูดอะไรกันแน่
สบู่อาบน้ำที่ข้าให้ท่านใช้ดีไหม
ยังมีหน้ามาพูดอีกทำข้าของขึ้นถ้าไม่เพราะแผนของเจ้าอ่างอาบน้ำของข้าคงไม่ถูกทำลาย
ก็ข้าไม่เป็นวรยุทธ์ก็ต้องใช้กลอุบายเล็กน้อยเนอะ ไม่งั้นจะผูกมิตรกับท่านที่วรยุทธ์สูงส่งระดับนี้ในยุทธภพจีบหนุ่มหล่อได้เหรอใช่ไหมล่ะ
เกลียดคนพูดจาเอาใจเก่งที่สุด
เฮ้ยข้ารู้ข้ารู้อืม ถ้างั้น ให้โอกาสข้าสักครั้งข้าจะทำให้ท่านประหลาดใจ ชุดคลุมที่อยู่ในห้องท่าน ดูก็รู้ว่าเป็นของรักของท่านเนี่ยแต่เนื่องจากใช้มานานลายปักด้านบนเริ่มเสียหายแล้ว ให้เวลาข้าหน่อยข้าทำให้ลายปักกลับมาเหมือนเดิมได้นะ
อย่าคิดว่าเล่นลูกไม้ตื้นๆแบบนี้แล้วข้าจะปล่อยเจ้าไปนะ
ถ้าข้าทำไม่ได้ถ้าค่อยสับข้าเป็นหมื่นๆชิ้นก็ได้
เด็กๆไปเอาชุดคลุมมา
เจ้าค่ะ ฝีมือประณีตมากแต่ไม่ใช่ลายปักที่ฉันอยากได้
องไฟ ปล่อยพวกเขาซะ
กล้าทำลายประตูศิลา
หยุดเลย พวกท่านอย่าขยับ อย่ารบกวนการแก้งานศิลป์ของข้า ถ้าพวกท่านต่อสู้กันมือข้าจะสั่นชุดคลุมนี้ของท่านก็จะเละ พี่หงเฟยก็ทำเสร็จแล้วมาท่านดูสิชอบไหม
ฮะ ปากได้ไม่เลวจริงๆนะเนี่ย หยุดนะ